อืม อ๋อ นี่ เขออ้าย เขออ้ายแล้วก็อะไรสักอย่าง เฮ้ย พี่โช เหมือนพี่โชเลย คุณหนูโช ครับ อืม งั้นนอนดึกเดี๋ยวไม่โตนะ อ๋อ ครับผม ต้อง ต้องนอนเช้าใช่ไหมครับถึงจะโต <laughs> นอนเช้าเลย เราโต้รุ่งกันครับ ใช่ไหม <laughs> ล้อเล่นครับ ล้อเล่น โดนตีแน่ๆครับ ผมน่าจะทนไม่ไหวอะ ถ้า ถ้าเช้าเลย เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มง่วงแล้ว ครับ ตอนจะไปแล้ว โดนตีแน่ๆ สรุปเมาแฟตไหม เมาแฟตไหมนะครับ ไม่รู้เหมือนกันฮะ เมาอะไรล่ะครับ หืม ทึบก่อน ไม่น่าจะตาปิดนะ เอ้ย ถือกล้องไม่นิ่งทุกคนจะเมา จะ จะแบบ จะแบบว่ามึนกันไหมเนี่ยครับ แต่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม จะเวียนหัวไหมครับ ถือกล้องไม่นิ่ง น้องจะทำลายสถิติกับเซฟเลยนะครับ เมื่อก่อนเซฟไลฟ์ห้าชั่วโมง โห ไลฟ์ห้าชั่วโมงเลยเหรอครับ ถ้าไลฟ์ห้าชั่วโมงนี่ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลยนะครับ ตั้งแต่ไปญี่ปุ่นมาแบบไม่ได้เล่นแบบเครื่องเล่นกีตาร์เลยแบบนิ้วหายไปแล้ว ที่มันแบบว่าจับสายกีตาร์มันแบบจะแข็งๆหน่อยนึงอะครับ เจมไม่นอนเราก็จะไม่นอนไปด้วยกันครับ โอ้โห เดี๋ยวก็พากันป่วยแล้วครับ <laughs> ไม่ไม่ดีมั้งครับ ถ้าเกิดว่าเราจะจะดิ่งไปป่วยกัน ถ้าเราไม่ได้นอน จะรู้สึกว่าคือไม่ได้นอนตอนที่แบบถ่ายซีรีส์แล้วมันมันป่วยง่ายยังไงไม่รู้ครับ ไม่ว่าเป็นแบบนี้กันทุกคนหรือเปล่า อืม พักผ่อนน้อย ใช่ครับ เดี๋ยวถ้าไม่นอนก็คือพักผ่อนน้อยเลย ซ้ายกินไอติมมันมีก็ได้ ได้จริงๆใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมไปดูไอติมก่อน ไม่มีอ่ะ โบเบ มีแต่น้ำแข็ง อดกินฮะ ลาออกมานั่งไลฟ์ เอ้ย ลาออกมานั่งดูหนูไลฟ์ ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆครับแม่ ใจเย็นๆครับหมี วันนี้วันนี้เหนื่อยไหม วันนี้ไม่เหนื่อยนะครับ <laughs> เดินไปหาชิด้วย ก็ ก็พูดถึงแล้วมันหิวอะครับ ก็เลยเดินไปเลย กินมาแล้วพี่พี่ ฉันดูเด็กไม่ได้กินติม แต่ แต่ก็ฮีล่าครับ จะได้ไม่รู้สึกผิดด้วย เวลาแบบกินติมแล้วรู้สึกผิดทุกที แต่มันก็อร่อย ก็ มันก็ มันก็ <laughs> มันก็อร่อยฮะ เพลงอะไร อุ๊ย ได้ยินเพลงด้วยเหรอครับ ช่วยแอบกินไปนะ อืม รีวิวอูเซฟหน่อย พี่อูกับพี่เซฟนะครับ พี่อูก็แบบเป็นแบบโอ้ย <laughs> พี่เซฟก็จะ ก็จะแบบน่ารักน่ารัก มามีไปนอนก่อนนะครับ ฝันดีครับมามี เดี๋ยวผมจะตามไปครับ เดี๋ยวตามไปอาจจะไปเจอกันในฝันก็ได้ครับ <laughs> อืม ถ้าเวลาฝันเราต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ในหัวไหมครับ แล้วแบบจะได้แบบไปแบบว่าไปจอยกันต่อ <laughs> ในความฝัน แบบว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ แล้วก็แบบเหมือนเล่นเกมที่แบบมันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ด้วยกัน แล้วก็ไปฝันแบบออนไลน์ มันจะเป็นไปได้ มันจะมีทางเป็นไปได้ไหมฮะ หรือว่าผมหลุดโลกเกินไป เพราะว่าง่วง อืม พรุ่งนี้มาไลฟ์อีกได้ไหมครับ พรุ่งนี้เหรอครับ ถ้าเกิดว่ามาไลฟ์แล้วหม่ามี้จะมาดูไหมอะครับ เอ๊ะไม่รับปากดีกว่า ยังไม่รับปาก เจมมี่ขอกำลังใจไปอาบน้ำหน่อย สู้ๆครับหม่ามี้ ผมรู้ว่าน้ำช่วงอากาศนี้มันจะเย็นมากๆ ฉะนั้นแล้วถ้ามีอยากอาบน้ำสบายมีต้องอาบน้ำอุ่นครับ <laughs> จริงนะครับ ตอนต่างจังหวัดแบบ ตอนนั้นแบบ ที่ว่าแบบอยากให้อาบน้ำเย็นมากกว่า ต้องแบบ ต้องแบบสู้แบบกับน้ำเย็นมาก แล้วก็ช่วงก่อนที่แบบว่า YouTube ช่วงแรกๆที่เขาแบบ อืม ที่แบบเป็นมีแบบว่าอาบน้ำ <laughs> แบบแกล้งอาบน้ำแต่จริงๆนะไม่โดนตัวไงครับ แบบตักขึ้นมาแล้วก็ ลำปางน่าจะหนาวแล้วนะ ผมว่าน่าจะใช่ครับ จมูกแดงหมดแล้ว นี่มีแดงแล้วเดี๋ยวหายนะครับ ทำน้องไลฟ์ด้วยครับ เคยต้มน้ำอาบไหมลูก เคยครับ ผมเคยต้มน้ำอาบตอนไปแบบ ไป ไปเที่ยว ไปเที่ยวน่านครับ แบบไปแบบว่า ไปแบบบนดอยเลย แบบบนดอยสูงๆ แล้วก็แบบ เป็นตอนนั้นใน แบบว่าเป็นพื้นที่ที่แบบว่า อืม พูดได้ไหมอะ ก็แบบว่าอยู่นอกตัวเมืองแล้วกันครับ แบบมากๆ ใช่ครับ แล้วก็ คือแบบเป็นน้ำป่าที่แบบเย็นมาก แล้วแบบต้องต้มน้ำอาบถึงจะมีความสุข ตอนนั้นแบบว่าคือยังตัวเล็กๆ แล้วก็ยังแบบสามารถนอนในอ่างน้ำได้ครับ มีความสุขมาก แล้วก็อาบกับน้องชายอีกหนึ่งคน ครับ โอ้โฮ ต่างจังหวัดตอนเช้า สิบแปด องศาแล้วเหรอครับ พูดถึงแล้วก็อยาก อยากไปเที่ยวเลย แต่ไม่รู้ว่าจะได้กลับไหม ไปไหมนะ อืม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  พี่ว่ากทมมันหมดหนาวแล้วลูก ผมจริง ผมก็คิดว่าอากาศมันก็ ก็ร้อนนิดนึงครับ วันนี้ทานของหวานหรือยัง วันนี้ ทานชาไข่มุกมาแล้วครับ นี่เป็นเพราะเรากินชาก็ได้นะ เรานอนดึก แต่จริงๆมันก็ง่วงแล้ว น้องเจมจิ้มแก้มทีนึงแบบนี้จะนอนหลับฝันดี จิ้มแก้ม แล้วผมหลับด้วยฮะ นี่มันบอกคิดถึงยังลูก นี่ครับมีแบบนี้บอกคิดถึง เยอะแยะเลยครับ ดูกี่หมื่นฟ้ายัง ดูมาแล้วครับ แต่ว่า อี พี ล่าสุดยังไม่ได้ดูครับ เพราะอยู่ญี่ปุ่น ครับ เจมเจมลูกแม่ครับผม ครับ อยากเจอน้องเจมส์จังครับลูก ได้เจอแน่ครับ ถ้าเกิดว่าแม่ แม่มาแฟนมีต แฟนมีตชั้นสามเราจะได้เจอทุกคนแน่ครับ Good evening from China สวัสดีตอนกลางคืนนะผม ปีใหม่กลับบ้านไหมครับ ปีใหม่ ยังไม่ชัวร์ครับ กลับไม่กลับยังไม่รู้เลย เจอแน่นอนมันมีได้บัตรแล้ว ได้เลยครับ เขาบอกว่ามีหนวดมันจะเท่ เป็นคนที่มี <laughs> เป็นคนที่มีหนวดน่ารักที่สุด จริงนะครับหนูว่าเท่แล้วเนอะเนี่ย มีหนวดแล้ว อืม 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 เท่ไหมครับ This is a good one. ชูเลยอ่ะ นี่ชิม แคปรัวๆเลย เฮ้ย ตายละ ลืมไปเป็นแคปได้นี่นะ เปลี่ยนก่อน ผมเป็นแบดบอยครับ ฮ่อฮ่อ ถือว่าได้ไหมครับ ใส่กันแดด กันแดดแบบ แบบไม่มีขา เพราะว่ากันแดด กันแดดเดินไม่ได้ ก็เลยไม่มีขา นี่แต่ทำไมมันรู้สึกหนักจริง ผมแน่เลย แว่นลอยได้ แว่นมีพลังพิเศษ แว่นลอยได้ นี่ไม่ได้โชว์มายากลนะครับ มันลอยได้จริงๆ เฮ้ย จริงด้วย ใส่แว่นกันแดด ไม่ใช่ในร่มด้วย ประเด็นคือตอนกลางคืนด้วยสิครับแบบนี้ <laughs> อืม โอ้ อันนี้แสงแรงมากเลย อืม ฟิลเตอร์หมดแล้ว ไม่มีฟิลเตอร์เล่นแล้วครับ เฮ้ย นี่ไง อืม นี่ เราก็เป็นพระจันทร์เลย เราจะได้ฝันดี อืม ไม่เห็นหน้าเลย ถ้าเกิดว่าเป็นสิงโตก็จะดุ <laughs> หล่อไหมครับ <laughs> แบบนี้ถือว่าหล่อไหมครับ ผมเป็นสิงโตแล้วครับ <laughs> ไม่เป็นไร อืม โอ๊ย เล็กมากเลย เป็นแบบ เป็นแบบมนุษย์จิ๋ว อืม เดี๋ยวสักพักผมว่าผมน่าจะต้องไปแล้วแหละครับ เพราะว่า เพราะว่า เรารู้สึกว่าง่วงแล้ว <laughs> คือเธออะไรเนี่ย <laughs> ขอโทษครับ เมื่อกี้ก่อน โอเคครับ เดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะครับ เพราะว่าต้องอาบน้ำก่อน ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย มาทักทายก่อนนอนฮะ Good night ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย มาทำไมพี่เตอร์ ไปแล้ว Good night ครับ แก้มส้ม แก้มส้มนี่แต่ว่าง่วงแหละ ง่วงแหละได้ไม่เล่นอะไรก็ง่วงแหละ ง่วงจริงๆตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย มัน ต้องกดโฮมก่อน แต่กดโฮมก็ไม่เห็นเวลาอยู่ดี งั้นเราคงต้องไปแล้วแหละ ที่ที่มีแล้ว อืม บายครับ ไว้เจอกันนะครับ